หอยเชอรี่วางไข่นะครับ เพิ่งเคยเห็น เคยเห็นไหมเนี่ยมันค่อยๆเลื่อนไป ค่อยๆเลื่อนไข่ไปเห็นไหม เนี่ยอ๋อดูไข่ออกมาแล้วครับ ค่อยๆเลื่อนไปแล้วก็เอาไปติด ใช้เมือกไปติดไว้ โอ้ ทำเหมือนเป็นโรงงาน ผลิตภัณฑ์เลยไหลออกมาเลยครับ เนี่ยไข่ไหลออกมาไหลออกมา แล้วก็ไปติด โอ้น่าสนใจมากเลย เป็นแม่ในช่างเหน็ดเหนื่อยนะครับดู ไข่ยังไม่ อันนี้เลย ตัวเล็กๆเกาะเต็มหลังเลยเห็นไหมโอ้น่ารักมาก เป็นภาพที่น่ารักมากเลย เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับเราไม่ใช่อาชีพเลี้ยง หอย แต่เราชอบหอยนะ ดูน่ารัก เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นมันไอ้นี่ไหม โอ้อัศจรรย์มากเลย สุดยอดเลย ไหลออกมาเรื่อยๆครับไหลออกมาเรื่อยๆ แกรู้ด้วยนะว่า จะต้องเอาไข่ไปวางที่ไหน มันจะแยกไปทางนู้น1 ฟอง 2 ฟอง เมื่อกี้ออกมาเดี่ยวตรงนี้ออกมาเป็นคู่แล้ว เห็นไหม แจ๋วมากเลยครับ ออกมาเป็นคู่ ไม่รู้ สุดยอดแหละดูแล้วสุดยอดจริงๆ หาที่ไหนไม่ได้นะ ต้องมาดูที่วิดีโอผมเท่านั้นนะ ว้าว โอ้โห สุดยอดจริงๆ
ให้รางวัลเลย
ปั๊บปั๊บปั๊บ ป๊าด โอ้ แจ๋วเลย ถ้ามีเวลาจะถ่ายให้เยอะกว่านี้นะ แต่ว่ามันมืดละ ไว้เจอกันใหม่นะ EP ต่อไปนะครับ พรุ่งนี้จะมาอัปเดตให้ดูว่าตรงเนี้ยแกทำได้เยอะไหม เยอะขนาดไหน สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ แกส่งได้ยังไง ไม่มีมือไม่มีอะไรเหมือนเราอะนะ แกก็ส่งเป็นชุดๆ สุดยอดอะ เนี่ย มาเป็นอัตโนมัติเลยเห็นไหม มาเรื่อยๆนะ ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันฟองครับ สวยมากเลย ดูลูกๆเต็มเลย ไม่ค่อยชัด โอเค มืดแล้วเราต้องจากกันเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ